ค่ะวันนี้พามาอัปเดตสวนทุเรียน นะคะ สวนอิ่มสุขสาขา2นะคะ อยู่บนเขานะคะ วันนี้นะคะเจอปัญหานะคะ ปัญหาคืออะไรคะ ปัญหาทุเรียนตรงนี้นะคะ ขนาดทุเรียนงามขนาดนี้นะคะ ยังเจอยอดนี่ค่ะแห้งนะคะ ค่ะมองเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัดออกไปแล้วนะคะ วิธีตัดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะวิธีตัดนะคะ ตัดยอดก้านธูปแห้งใช่ไหมคะ เราต้องตัดเฉียงนะคะ วิธีตัด ให้ตัดเฉียงนะคะ เวลาฝนตกลงมาหรือ หน้าฝนสมมุติว่าหน้าฝนนะคะ เราตัดเฉียงเวลาฝนตกลงมามันจะได้ เอียงแล้วก็ลาดลงมาแบบนี้นะคะ น้ำก็จะได้ไหลลงไปแล้วโคนมัน ตรงนี้มันก็จะไม่เน่านะคะค่ะ เจอนะคะ ตรงนี้กิ่งนะคะมีตรงนี้ตัดออกไปแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะก็ยังเจอขนาด ที่บน สาขา2งามนี้ก็ยังเจอปัญหาก้านธูปแห้งนะคะ มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เจอปัญหา เรื่องก้านธูปเป็นทุเรียนก้านธูปแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นก้านธูปนะคะ ก้านไม้กวาดยังไม่เจอนะคะ จะเป็นก้านธูปก้าน ตรงใหญ่เลยนะคะ ตัดออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็พามาดูตรงนี้นะก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ อันนี้ได้นะคะ หลังจากที่ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ตอนนี้ก็เจอปัญหาเรื่องก้านธูปแห้งนะคะ ต้นจะเป็นก้านธูปนะคะค่ะมีพามา อัปเดตสวนนะคะ วันนี้นะคะ มาก็ วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมากๆเลยนะเพื่อนๆร้อนจริงๆนะคะ วันนี้ กลางวันแดดร้อนนะคะ เป็นช่วงกลางวันนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วง จะเย็นแล้วนะคะ วันนี้ ค่ะวันนี้บีพามาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตสวนแล้วก็ เราก็จะมีการปลูกมะละกอนะคะ ปลูกมะละกอแซมก็มีนะคะ อันนี้ต้นคู่ของเรานะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ วีพามาชม ก็คือวันนี้มีปัญหาเรื่องก้านธูปนะคะ ยอดของเขาแห้ง แห้งไปเลยนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนตัวยา ใช้ยากลุ่มใหม่ นะคะ เปลี่ยนตัวยาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะประมาณนี้ไม่รู้ว่า เกิดจาก เรามีต้นกล้วยหรืออะไรหรือเปล่านะนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะณวันนี้ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้น สูงท่วมหัวแล้วนะคะ นี่ท่วมหัวแล้วค่ะ สูงท่วมหัวแล้วนะคะ วันนี้ ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะดู โคนของเขาใหญ่นะคะ ใบงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ อันนี้มีจะให้ชมนะคะ วันนี้ปลูกค่ะ ปลูกฟักทองนะคะ ทำเป็นหลุมๆนะคะ ปลูกฟักทองนะคะ ปลูกฟักทองลองดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศ หมอกจะแรงใช่ไหมคะ อากาศก็จะเย็นอะไรประมาณนี้ก็เลยลองปลูกดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ ทุเรียนนะคะทุเรียนของเรา นี่นะคะ ก็ในพื้นที่ของเราคาดว่าจะต้อง มีถังน้ำเพิ่มนะคะ เราต้องมีถังน้ำเพิ่ม ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมันต้องใช้เยอะในอนาคตนะคะ แต่ว่าเราก็มีบ่อของเราเองแล้วนะคะ แต่ว่าในอนาคตมันจะต้อง ใช้นะคะ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ปลูกฟักทองนะคะ ปลูกฟักทอง มีฟักทองด้วยนะคะ ต้นทุเรียนต้นที่เป็นก้านธูปแห้งก็เป็นนะ บางต้นก็ไม่เป็นบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หรือว่ามัน บางต้นก็เป็นบางต้นก็ไม่เป็นนะคะ ก็นี่ก็มีกล้วยหอมนะกล้วยหอม ลมแรงเลยใบแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เราอาจจะได้ เพิ่มถังน้ำแท้งน้ำไปอีกนะคะ เพราะว่าอะไรอะ เพราะว่าแท้งน้ำ มี